สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาห่อปอเปี๊ยะนะคะ เฮ็ดปอเปี๊ยะนะจ๊ะทุกคน มื้อนี้ ไส้เราทำเสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ วันนี้มีคนอยากกินปอเปี๊ยะ ก็เลยทำให้กินนะคะ เมื่อก่อนมีแต่คุณย่าทำให้กินนะคะ ฝีมือเราครั้งแรก ที่ทำเองเลยนะเนี่ย ทำไส้ทำอะไรเองหมดเลยนะจ๊ะ เมื่อก่อนกินแต่ฝีมือคุณย่านะคะ ใส่ไส้น้อยไปไหมเนี่ยป้า ห่อไม่ค่อยเป็นนะคะทุกคนค่ะ เราห่อปอเปี๊ยะไม่ค่อยเก่งนะ ก็ใส่แป้งมา เสร็จแล้วค่ะ ปอเปี๊ยะของเรา น้ำจิ้มยังไม่ทำเลยนะ ตอนแรกว่าจะทำอันเล็กๆ อะ ต้องห่อทางไหน เออ เขาต้องมีทางหรือเปล่า ครั้งแรกเด้อ จะแซ่บแค่ไหน ใส่ไส้เยอะๆ เลย ค่ะ มุมเข้ามา ห่อไม่ค่อยเก่งหรอก ห่อพอได้กิน ห่อพอได้กินจ้า พี่น้องจ้า อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ โอ้ย แป้งเขาเฮ็ดหน่อยโพดบ่เนี่ย อ่ะ แป้งติด จ้า ปอเปี๊ยะไส้ผักนะคะ ไส้เห็ดหอมนะคะ ทุกคนค่ะ ปอเปี๊ยะไส้เห็ดหอมนะคะ เราใส่ขาเห็ดหอมปรุงรสนะ จะได้แซ่บๆ ปอเปี๊ยะค่ะ ไส้เห็ดหอม แล้วก็ใส่ผักใส่อะไรนะจ้าทุกคนค่ะ ตุยตุยตุย เสร็จแล้วจ้า เรามีแป้งมัน พรุ่งนี้เราทำไอ้นี่ดีกว่านี่ เนี่ยมันกวนให้มันได้เท่านี้แล้วนี่ มันก็ทำได้แล้ว ขนมเทียนแก้วนี่ อันนี้เรากวนอันนั้นไปหน่อย กวนเป็นขนม เท่ากับทำขนมเทียนแก้วเลยดินี่ คุณย่าทวดทำขนมเทียนแก้วอร่อยนะคะทุกคนค่ะ สูตรย่าทวด เดี๋ยวเราจะลองทำกินพรุ่ง แต่มันต้องมีมะพร้าวเนาะ ต้องไปหามะพร้าวก่อน ไฟก็บ่แก่งปานใดเนาะ มืดสักหน่อยนะจ๊ะทุกคนค่ะ ใส่ไส้เยอะๆ ไปเลยจ้า ทำกินเอง เดี๋ยวถ้าอร่อยจะทำแบบ ไปขายมั่ง อยู่เฉยๆ หาอาชีพ ทำอยู่บ้าน เดลิเวอรี่ส่ง จ้า มาจ้าทุกคน เดี๋ยวห่อเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวไปทอดแล้วยังไง รสชาติเป็นยังไงจะเอามาให้ชมนะจ้าทุกคนค่ะ ไปแล้วค่ะ มันค่ำนะจ๊ะทุกคน มืดนิดนึงเด้อ